สวัสดีน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ อัปเดตล่าสุดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เมื่อคืนที่ผ่านมา อ่ะ ก็เดี๋ยวพี่จะมาสรุปให้ฟังนะครับว่าอัปเดตเมื่อคืนมันมีอะไรบ้างนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ย อ่ะเดี๋ยวพี่พาไปดูสิ่งที่เปลี่ยนแปลงก่อนดีกว่า อย่างแรกเลยที่เกาะมูสวูดครับ เห็นไหมมันจะมีการ spoil นะครับสำหรับสัปดาห์หน้าอัปเดตใหญ่ จะเป็นร่องลึกมาเรียนหน้า นี่ อ่า ที่เกาะนี้ก็จะมีอัปเดตนะ แล้วก็มีในส่วนของ อ่ะ Robux ก็น้องๆก็ไปดูกันเองนะในร้านค้าพี่ว่าเรือเท่ดีนะ อัปเดตนี้ อ่า นี่ก็คือส่วนที่เปลี่ยนแปลง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือที่เกาะ Lost List ครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน อ่า มาถึงแล้ว มาถึงแล้วนี่ที่เกาะ Lost List ครับ ที่เกาะ Lost List มันก็จะมี มันจะเขียนว่าเป็นอีเวนต์ อ่า การปะทุอะนะ อีเวนต์การปะทุของภูเขาไฟ อ่า มันชื่ออะไรนะ เดี๋ยวพี่ขอดูก่อน Limited Time นี่ไง Asphalt เนี่ย Asphalt มันแปลว่าน่าจะแบบเถ้าถ่านอะที่แบบมันตอนมันปะทุแล้วมันเป็นเถ้าถ่านลงมาเนี่ย Ash แปลว่าเถ้าถ่านไง Fall แปลว่าร่วงหล่น เนี่ย เป็นตอนมันเป็นขี้เถ้าอะแหละ เออ เป็นขี้เถ้าลงมานั่นแหละ ก็คือมันก็คือมันปะทุแล้วนั่นแหละ เอาง่ายๆ แล้วก็มันก็จะมีอีเวนต์อันนี้ครับ ด็อกเตอร์เนี่ยมันจะให้เราไปหาปลา ให้เราหาปลาเนี่ย ในลาวาตรงเนี้ยที่มันปนกับน้ำแล้วเนี่ย เอามาเป็นตัวอย่างให้เขานะ ก็น้องก็ตกให้ครบก่อนเลยก็ได้ครับ แล้วก็ค่อยมาคุยกับด็อกเตอร์คนนี้ทีเดียวก็ได้ กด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 ปุ๊บ เราก็จะได้เรือมา อ่ะเดี๋ยวพี่ไปเสกเรือมาให้ดูดีกว่า แป๊บหนึ่ง นี่เป็นไงเรืออย่างเท่เนี่ยแล้วเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูตัวพี่นะตอนขับเรือ มันจะเท่มากเลยมันทำเนี่ยนะ มันจะทำมือทำมือแบบมาคุมพวงมาลัยไงนี่นี่นี่อ่ามุมนี้มุมนี้ เออทำหน้าโยกไปโยกมาแล้ว เออเท่ดี แล้วมันพาเพื่อนไปได้หลายคนด้วยนะ เป็นเรือเงียบอีกแล้วเหมือนของไอ้ด็อกเตอร์นั่นน่ะเรือด็อกเตอร์กิมเมอร์ฟินนั่นแหละ อ่ะก็ในส่วนของอีเวนต์ตรงนี้นะครับ ก็คือน้องๆก็ต้องตกปลาบริเวณนี้นะ เฉพาะบริเวณที่มันเป็นลาวาเนี่ยนะ ให้ครบมันจะมีทั้งหมดเก้าตัวครับเก้าตัวเก้าตัวเดี๋ยวพี่เปิดให้มีทั้งหมดเก้าตัว ซึ่งพี่ก็ได้ครบแล้วไงพี่ถึงได้ไปเอาเรือมาได้นะ ก็หลักๆเลยนะ เท่าที่พี่จะจะเจอที่แบบว่าตกยากๆเลยนะ มันจะมีตัวแรกตัวห้าแล้วก็ตัวที่เจ็ดครับ อ่ะเดี๋ยวพี่ไล่ตั้งแต่ตัวแรกเลยครับ ตัวแรกครับ Molten Minnow ครับ ตัวนี้จะชอบเหยื่อขนมปังนะ เป็นแฟรงค์นะครับ เป็นแฟรงค์เป็นแฟรงค์อ่ะเดี๋ยวไล่ให้ทีละตัวเลย ต่อไปเป็นไพเพียวไพลูกไพอ่ะ เออปลาไพแล้วกัน ปลาไพนี่จะชอบเหยื่อกุ้งนะครับ เหยื่อกุ้ง เหยื่อกุ้ง ชอบเหยื่อกุ้ง อ่ะ ตัวที่สามครับ อันนี้จะชอบบาเกลครับ ที่มันจะเป็นกลมๆอะนะ แล้วก็ตัวที่สี่ครับ อ่า ตัวนี้แซลมอน Sooty Salmon อันนี้จะชอบ อ่า seaweed ก็คือสาหร่าย อันนี้ตัวนี้ชอบสาหร่ายครับ อันนี้ตัวที่ห้าครับ เป็น lamprey อ่ะ มันเป็นเหมือนปลาไหลละมั้ง lava lamprey อ่า ตัวนี้จะชอบเหยื่อแมลงนะครับ มันเหมือนปลาไหล มันเหมือนไอปลาดูดเนี่ย พี่ก็ไม่รู้ว่ามันเรียกปลาอะไรวะ อ่า ต่อไปเป็น cinder cinder crab ครับ อันนี้จะชอบเหยื่อ minnow เป็นเหยื่อปลา อันนี้บิส blistered เออ น่าจะ blister แหละ blister eel ครับ อันนี้จะชอบเหยื่อหนอน อ่า นี่ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละ สองตัวท้ายนี่แหละไฮไลท์ ตัวนี้จะตอนเราตกอ่ะ มันจะติดลบสามสิบครับน้อง อันเนี้ยมันคือ burnt betta betta มันแปลว่าปลากัดอ่ะ เนี่ย อันเนี้ยชอบเหยื่อปลาหมึกครับ ตัวนี้ชอบเหยื่อปลาหมึก แล้วก็ในส่วนของ Ash Cloud Archer Fish อันนี้จะชอบเหยื่อโคครับ เป็นตัวถ่าน อันเนี้ยจะหายากเหยื่อเนี่ย เพราะว่ามันจะต้องซื้อกับไอ้ลุงที่มันจะมามาขายเบ็ดให้เราอะที่ไปตามเกาะอะแล้วต้องรอไอ้ที่มันเป็น geode แบบ เป็นภูเขาไฟอ่ะ พี่จำไม่ได้ว่ามันหายากอ่ะ มันไม่ค่อยลุงก็ไม่ค่อยเอามาขายด้วยแล้วแพงด้วยนะหกร้อยกว่าบาทแต่มั้งอันเนี้ยโคอันเนี้ย จะต้องไปมันคล้ายๆกับไอ้ที่เราไปกดปะการังเพื่อเอาหนอนทัฟเฟิลอะเนี่ยเออนั่นแหละมันจะเป็นก้อนอย่างนั้นแหละ หายาก อ่ะ เดี๋ยวพี่มาพูดถึงตัวไฮไลท์ดีกว่าสองตัวเนี้ยแหละ ตัวที่เป็นปลากัดกับไอตัวตัวปลาตัวสุดท้ายเมื่อกี้ที่มันจะลบเก้าสิบอ่ะเออพี่เรียกปลากัดลบสามสิบกับไอปลาลบเก้าสิบละกัน ซึ่งนี่พี่มีมาให้แล้ว เดี๋ยวพี่จะเทียบราคาให้ดู นี่ อันนี้คือตัวธรรมดาครับน้อง แล้วตรงเนี้ยสำคัญเลยเออ พี่ลืมพูดถึง ตรงบริเวณเนี้ยที่เราตกเนี่ย มันมีโอกาสได้ค่ากลายพันธุ์อันนี้นะ อย่างตัวเนี้ยพี่เตรียมไว้ให้แล้ว นี่มันมีโอกาสได้ค่ากลายพันธุ์ที่มีชื่อว่า Doomsday นะ ซึ่งมันจะคูณคูณสี่นะ มันตกได้เลยใช้เบ็ดอะไรตกก็ได้นะน้อง อันเนี้ยพี่บอกเลยว่าคูณเงินดีมาก แล้วมันมาเรื่อยๆด้วยนะ ติดบ่อยอยู่นะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะไปเทียบราคาให้ดูเนี่ย ติดค่า Doomsday ก็จะหลักๆเนี่ยก็คือไอ้ตัวเนี้ยไอ้ปลากัดเนี่ยมันจะลบสามสิบครับ กับอีกตัวหนึ่งตัว Archer เนี่ย ตัว Archer Fish เนี่ย เนี่ย ไอ้ปลาธนูเนี่ย <laughs> อ่า นี่ ตัวเนี้ยลบเก้าสิบ ซึ่งก็พี่ก็มีค่า Doomsday แล้วเดี๋ยวพี่จะไปขายให้น้องๆดูนะครับ เดี๋ยวพี่จะพาไป แต่ว่าพี่บอกเลยว่าตัวเนี้ยแหละสองตัวเนี้ยแหละไฮไลท์ถ้าน้องได้ลบสามสิบกับลบเก้าสิบนะ พี่บอกเลยน้องเตรียมรวย เตรียมรวยยังไงนะ เดี๋ยวพี่จะพาไปเช็คราคาให้ดูครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอ้โห Knight of Luminous มาพอดี โอเค ช่างมันก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่ะเดี๋ยวพี่จะพามาเช็คราคาให้ดูนะ ที่พี่บอกว่าให้เก็บให้น้องดูตัวที่มันปลาที่มันลบสามสิบนะ ที่เป็นปลากัดกับตัวที่มันเป็นลบเก้าสิบนะ ตัวปลา archer fish อะปลาธนูอะ อ่าเดี๋ยวพี่จะเอาตัวธรรมดาให้ดูก่อนนะครับ เริ่มที่ตัว ปลากัดก่อน นี่ตัวธรรมดา น้ำหนักไล่ๆกันนะ ห่างกันนิดเดียวสามร้อยกว่า อ่าเดี๋ยวให้เขาเช็คราคาให้ นี่ตัวธรรมดาพันกว่านะ ติดค่า Doomsday นะ Doomsday นะ นี่ขึ้นมาห้าพันกว่า อันนี้คือแล้วก็อันนี้จะเป็นค่าที่พี่เอาเบ็ด คาเคนตกนะ คูณสิบ นี่ได้เป็นหมื่นเลยนะ เอาเรื่องอยู่นะ ถ้าได้เนี่ยได้พี่ว่ามันโอเคนะ ฟาร์มเงินน่ะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยต้องตัวนี้นี่ นี่ตัวลบเก้าสิบพี่บอกเลยว่าตัวเนี้ยตัวแบบว่าแหล่งทำเงินเลยอันเนี้ยน้องดูนะ น้ำหนักไล่ๆกันเนี่ย อันนี้ตัวธรรมดานะ นี่ตัวธรรมดาแบบ แบบไม่ติดค่าเลยนะ มันมาก็สองหมื่นกว่าแล้วอ่ะ อ่าดู อ่าเดี๋ยวติดค่า Doomsday หน่อยดิ อันนี้เอาเบ็ดอะไรตกก็ได้นะค่าเนี้ย นี่หกหมื่นจริงๆอ่ะมันไปถึงได้ตั้งแปดหมื่นนะ เพราะตัวนี้มันน้ำหนักมันน้อยไงมันพันหนึ่งแต่จริงๆอ่ะมันมีไปได้ถึงตั้งแปดหมื่นห้านะ เพราะพี่เคยกดเผลอขายไป เนี่ยถ้าน้ำหนักเนี่ยถ้าน้ำหนักใกล้ๆกันนะเนี่ยอย่างหมื่นเนี่ยอย่างพันสี่กว่าๆอันนี้ก็พันสี่กว่าๆอันนี้อันนี้คือพี่ใช้เบ็ดไอ้นี่นะเบ็ดคาเคนนะที่มันคูณสิบดูราคามันนะ <laughs> เป็นไง ตัวละสองแสน โอ้พี่บอกเลยนะแหล่งทำเงินชั้นดีเลยเนี่ยตรงเนี้ยพี่บอกเลยนะฟาร์มเงินดีมากตอนเนี้ยก็ถ้าจะให้แนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ผ่านมาเราทำเบ็ด big rod กันเยอะใช่ไหมน้องอาจจะใช้ตัวนี้เยอะนี่พี่บอกเลยเนี่ยแนะนำเลยเปิดนี่เลยเปิดหมอกเปิดหมอก เปิดหมอกช่วยได้เพราะอะไรเพราะไอ้ตัวเนี้ยมันชอบดิไอ้ตัวลบเก้าสิบเนี่ยมันชอบ นี่เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูหน้ามันชอบหมอกแต่เหยื่อเนี่ยมันจะหายากน้องต้องไปซื้อกับไอ้ลุงที่มันมาขายเบ็ดให้เราอะเบ็ด mythic อะเบ็ด อาร์ จี บี อะกับเบ็ดมีดาร์มั้งหรือเบ็ดอะไรสักอย่างนึงเนี่ยห้าหมื่นอะพี่จำไม่ได้ว่าเบ็ดอะไรอะเออนั่นแหละแต่ว่าแต่หลักๆเนี่ยไอ้ที่น้องจะหาง่ายคือโทเทมนี้ไง คือน้องอาจจะมีซื้อติดซื้อเผื่อมาเนี่ยก็ใช้เลยแล้วก็ตกอ่ะก็ถ้าให้แนะนำนะก็อย่างพี่อ่ะเห็นว่าติดค่าพี่เอาเบ็ดไอ้คาเคนตกใช่ไหมมันก็จะได้ค่าเนี่ย Tentacle Surge อ่ะมันก็จะคูณสิบไงก็ตัวละสองแสนอ่ะน้องก็เห็นแล้วใช่ไหมเมื่อกี้เห็นแล้วล่ะตัวละสองแสนอ่ะอย่างคุ้มอ่ะหรือไม่ก็ถ้าน้องจะตกเอาง่ายน้องก็ใช้เบ็ด Tempest ก็ได้ครับเบ็ด Tempest ก็จะตกง่ายหน่อยครับเพราะว่าอย่างพี่บางทีพี่ขี้เกียจยื้อมันมากอะเพราะว่าเน้นเน้นเอาเร็วไงพี่บอกเลยเปิดหมอกอะมาเร็วนะไอตัวลบเก้าสิบอะมาเร็วอยู่ก็ใช้เบ็ดอันนี้ก็ได้เพราะมันก็ตัวละสองหมื่นแล้วเน้นเอาเร็วก็ได้ครับใช้สูตร Steady ผสมกับเบ็ด Tempest ก็ได้มันก็จะตกง่ายขึ้นครับน้องๆแล้วก็อ่ะในส่วนของอัปเดต มีกิจกรรมมีอีเวนต์ให้ทำก็จะมีประมาณนี้นะครับน้องๆแต่ว่าเดี๋ยวพี่จะพาไปดูที่ลับอีกที่หนึ่งครับที่เขาอัปเดตขึ้นมาใหม่นะเดี๋ยวพี่จะพาไปดูไปตั้งลำเรือดีๆไปเดี๋ยวพี่พาน้องๆไปดูครับอ่านี่ครับน้องๆพอน้องๆมาถึงนี่นะ มาถึงตรง เกาะที่เรามาซื้อเบ็ดเดสตินีหรือเบ็ดปีกนะมันก็ประมาณนี้เอานี่ไง <laughs> ออก้าเปิดออก้าเกิดพอดีเลยอ่ะเนี่ยแหละตรงนี้แหละถ้าใครมาตกออก้าก็จะเห็นนะที่มันเป็นโค้งๆอย่างนี้นะโค้งๆอย่างนี้นะน้องเล็งทิศ เอ็น ดับเบิลยู ครับเล็งทิศ เอ็น ดับเบิลยู โอ้โหมากันรัวๆเลยเดี๋ยวพี่ไปไล่เก็บ โอเคดำปืดช่างมัน น้องไปทางทิศ เอ็น ดับเบิลยู นะไปเรื่อยๆนี่แล้วน้องจะเจอเกาะนี้ครับอ่านี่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 มีที่ลับที่ลับซึ่งแต่ก่อนอะถ้าถ้าใครเคยมามันจะเป็นน้องจะเห็นประตูนี้ไง แล้วประตูเนี้ยตอนนี้มันเปิดได้แล้วครับนี่ นี่เปิดได้แล้วน้องก็สามารถลงได้ด้วย มันก็จะเป็นเหมือนบังเกอร์อ่ะเออเป็นอารมณ์แบบบังเกอร์เนี่ย dev เขาใส่เข้ามานะก็จะมีใบนิดหน่อยอันนี้น่าจะเป็นเนี่ยแหละอัปเดตหน้าแหละน่าจะเป็นของส่วนของอัปเดตหน้าเป็นล่องลึกมาเรียนหน้า แล้วก็จะเป็นรูปของพวกทีมงานเขาอะพวก dev เขาอะ เนี่ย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 แล้วไอ้ตัวเนี้ยอาจจะมีเข้ามานะเพราะว่าถ้าใครสังเกตอะตรงโต๊ะขายของที่ เกาะปลาทองอะจะมีไอ้เจ้าแมวน้อยเนี่ยอยู่ ซึ่งพี่ไม่รู้ว่าปัจจุบันมันออกไปหรือยังแต่ถ้าก่อนหน้านี้มันมีอยู่มันจะร้องแง้วแง้วแง้วอยู่อะถ้าใครสังเกตนะ ที่เกาะเกาะปลาทองอะ มันจะมีอยู่ดีแล้วทีเนี้ยเขาทำเห็นไหมพี่ว่าเขาน่าจะเอาเข้ามาแหละเป็นแมว ขี่แมวแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นรูปแบบไหนไงว่าเติม Robux หรือว่าต้องทำ quest หรือว่าต้องทำอะไรก่อน อ่ะก็มาดูกันได้นะครับน้องๆมันก็จะเป็นบังเกอร์ประมาณนี้นะมาสำรวจกับเพื่อนๆได้สำหรับอัปเดตนี้มันก็จะมีประมาณนี้แหละครับอ่ะเดี๋ยวเรากลับไปที่เกาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับน้องๆไงก็รีบมาฟาร์มกันตรงนี้นะครับพี่ก็ไม่รู้ว่าหลังจากพี่โพสต์คลิปไปแล้วเขาจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรไหมแต่ตอนเนี้ยยังนะยังขายปลาได้ราคาค่อนข้างดีอยู่นะมาฟาร์มเงินฟาร์มเวลก็ดีอยู่นะพี่เห็นมันก็คูณเยอะอยู่นะ ก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากน้องๆทุกคนนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับสำหรับวันนี้พี่ก้องก็ต้องลาน้องๆทุกคนไปก่อนนะครับ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ได้แก <laughs> เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมันมีอันนี้หล่นลงมาเฮ้ย อะไรอะมีอะไรอะไปดูดิ ลงน้ำได้ปะเนี่ยตุยปะเนี่ย เฮ้ยลงน้ำได้ใช่ไหมเนี่ย Unlock Volcano อ๋อ เฮ้ย ได้ bobber อันใหม่ เฮ้ย มาเอา bobber ก่อน เร็ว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  bobber มา bobber มา มา bobber กัน เปลี่ยนดี เปลี่ยนดี ได้ของใหม่ ได้ของเล่นใหม่ <laughs> ได้ของเล่นใหม่ อยู่ไหนวะเนี่ย Volcano ล่างๆแล้วมั้งเนี่ย นี่ Volcano Bobber test ดิ test ดิ ขอ test หน่อยดิ